ไมค์พิรัชต์เปิดใจพูดทุกอย่าง จะไม่ร้องศาลถ้าซาร่าไม่กีดกันการเจอลูก วันนี้ AREASCOOP จะมานำเสนอประเด็นที่กำลังเป็นที่สนใจอยู่ตอนนี้ จากกรณีไมค์พิรัชต์เข้ายื่นคำร้องขออำนาจ ร่วมกับอดีตแฟนสาว ซาร่า เพื่อขอให้ศาลพิพากษาให้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย น้องแม็กซ์เวลล์ลูกชายวัย หก ขวบ ไปเมื่อ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา โดยไมค์ระบุว่าไม่เจอลูกเลยตั้งแต่เดือนมีนาคม จึงฟ้องศาลเรื่องสิทธิ์ในการเจอและเลี้ยงลูก แต่กลับถูกหลายคนวิจารณ์ และต่อว่าอย่างรุนแรง งานนี้เกิดเป็นสองฝ่ายโต้กันไปมา วิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องราวในอดีต และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ รวมถึงการดูแลลูกชายที่ผ่านมา บ้างก็ว่าน่าจะคุยกันดีๆ เห็นแก่ลูกบ้าง ชาวเน็ตมีทั้งฝ่ายเห็นใจซาร่าผู้เป็นแม่ และถล่มต่อว่าไมค์มากมาย เช่น ตอนแรกไม่รับ ตอนนี้เรียกร้อง ตอนเขาอ่อนแอ ต้องการการดูแลไม่มา วันนี้จะมาฟ้องเอา หรือตอนเขาท้องก็ไม่ดูแล พอคลอดก็ยังไม่เชื่อว่าเป็นลูกตัวเอง ให้ตรวจ ดี เอ็น เอ พอลูกโตขึ้นมาเรียกร้องสิทธิ์ รวมถึงเรื่องที่ไม่ยอมเซ็นรับเป็นบุตร และอีกมากมาย และฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับคำว่าซาร่า single mom ด้วยการขุดข้อมูลจำนวนเงินที่ไมค์ส่งเสียลูกในโลกทวิตเตอร์ก็ได้มีการติดแฮชแท็กไมค์พิรัชต์เกิดขึ้น ซึ่งมีการขุดหลักฐาน โดยอ้างว่ามาจากข่าวของช่องวันบันเทิง ที่ออกมาเผยค่าใช้จ่ายของหนุ่มไมค์ที่ส่งเสียลูก และให้ซาร่าอยู่ที่ปีละ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท และยังมีเพจดอกจิกพิเศษใส่ไข่ ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้ ความว่าชาวเน็ตต่างปกป้องฝ่ายหญิงจนทำร้ายชีวิตฝ่ายชายไปหลายครั้ง ทั้งกรณีฟิล์มกับตัน ส่วนกรณีไมค์ซึ่งไมค์เองก็ดูแลฝ่ายหญิงอย่างดี เมื่อรู้ว่าเขาเป็นลูกของตน take care ทั้งครอบครัว และเพจก็ยังพูดถึงซาร่าว่าถ้าคิดจะเป็น single mom อย่ารับความช่วยเหลือทุกด้าน เพราะที่ผ่านมาไมค์ดูแลทั้งหมดทั้งค่าเทอม ค่าคอนโด วันเกิด เที่ยว คนใช้ คนขับรถ ทั้งออกข่าวใส่ร้ายไมค์จนเป็นซึมเศร้า มันแฟร์ไหมถามใจดู ทิ้งท้ายว่าไม่เคยไปเสือกเรื่องครอบครัวใคร แต่สงสารเด็กเลยจัดให้หนึ่งดอก พร้อมเปิดเอกสารค่าใช้จ่ายเกือบ สิบ ล้าน ที่ไมค์จ่ายมาตลอด ไมค์ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Instagram ส่วนตัว เผยความรู้สึกที่มีทั้งหมดระบุไว้ว่า ตลอดเวลาหลายปี ผมเงียบมาตลอด เพราะคิดว่าการพูดความจริงอาจทำให้เกิดผลกระทบที่ไม่ดีในอนาคตกับลูก ผมสงสารลูก ผมเลยอดทนมาตลอด เพราะคิดว่าสักวันดราม่ามันคงจะจบลงเอง โดยที่ผมไม่ต้องออกมาชี้แจงความจริงอะไร แต่มันไม่ใช่เลย ผมยอมรับช่วงเป็นข่าวแรกๆผมเครียดมากนะครับ เสียการเสียงาน เพราะความไม่เข้าใจของคนในสังคม ที่ตราหน้าว่าผมเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ แต่ผมยืนยันสิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องจริง และมีหลักฐานหมดทุกอย่าง และผมอยากให้ทุกคนลองเปิดรับฟังในสิ่งที่ผมจะพูดบ้าง และเปิดใจเพื่อให้ผมได้เป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายด้วยนะครับ ผมยืนยันว่าไม่มีคำไหนหรือเจตนาในคำร้องที่ยื่นต่อศาลที่เป็นพรากลูกจากอกแม่ ผมเพียงแค่ไปยื่นคำร้องขอเพื่อใช้สิทธิ์อำนาจปกครองร่วมเท่านั้นมิใช่สิทธิ์ในการปกครองเพียงแต่ผู้เดียว วันที่ซาร่ามาแจ้งผมเรื่องลูกบอกว่าเธอท้อง ผมก็ยินดี ผมก็ยินดีรับตั้งแต่แถลงข่าวครั้งแรกแล้ว ผมได้มีปรึกษาเรื่องการขอตัว ดี เอ็น เอ เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย ซึ่งซาร่าก็คิดว่าตรวจก็ดีจะได้เคลียร์ณเวลานั้นมีเหตุการณ์ณเวลานั้นมีเหตุการณ์แปลกๆระหว่างซาร่าและผมทำให้ผมไม่สามารถเชื่อเขาได้อย่างสนิทใจถ้าไม่ใช่ลูกผมผมก็ยินดี support ในฐานะคนเคยคบกันแต่ถ้าเป็นลูกผมจะได้ช่วยกันเลี้ยงดูอย่างดีที่สุดพอผมรู้ว่าแม็กซ์เป็นลูกผมผมก็รับผิดชอบมาตลอดจนถึงวันนี้ผมจ่ายให้กับซาร่าไปเกือบสิบล้านบาทค่าใช้จ่ายเล็กน้อยอะไรผมก็จ่ายหมดผมเลยไม่เข้าใจว่าทำไมสังคมถึงเข้าใจไปแบบนั้นในเมื่อผมจ่ายทุกอย่างสิ่งที่ผมทำไปทั้งหมดดูไม่มีค่าอะไรเลยสิ่งที่ผมต้องการมีเพียงอย่างเดียวคือผมอยากเซ็นรับรองบุตรเรื่องราวไม่ได้เป็นอย่างที่สังคมเข้าใจว่าผมไม่ยอมเซ็นรับรองบุตรแต่ซาร่าบอกรอน้องโตก่อนแล้วค่อยให้ลูกตัดสินใจว่าผมควรเป็นพ่อของน้องหรือเปล่าด้วยตัวเองผมจะไม่ร้องต่อศาลเลยถ้าซาร่าไม่กีดกันให้ผมไม่เจอลูกผมคิดถึงแม็กครับคือผมไม่ได้อยากแค่เป็นพ่อที่จ่ายเงินผมอยากอยู่ทุกช่วงชีวิตของเขาได้เห็นเขาเติบโตอยากเป็นพ่อที่ดีของลูกผมพยายามให้เวลาแม็กเวลเท่าที่ผมจะทำได้แล้วถ้าวันหนึ่งลูกโตขึ้นและได้รับการอ่านข้อความนี้ daddy อยากจะบอกว่าไม่ว่าใครจะทำอะไรยังไงหรือคนรอบข้างจะพูดอะไรอยากให้รู้ว่า daddy รักแม็ก daddy รักแม็กมากที่สุดและที่ตรงนี้เป็นของแม็กเสมอหลังจากนั้นก็มีเพื่อนๆของไมค์มาให้กำลังใจในโพสต์นี้มากมายหนึ่งในนั้นคือหญิงแม้นไมค์แบกรับทุกอย่างมาหลายปีทุกครั้งที่โดนด่าโดนใส่ร้ายก็ไม่เคยออกมาอธิบายมีแต่ทนให้คนย่ำยีมาตลอดและกระแสสังคมก็ฟังความข้างเดียวอ่านหนังสือไม่เกินสามบรรทัดแล้วเอามาตัดสินคนทั้งชีวิตและทับทิมมันดิกาคอมเมนต์ว่าคนบิดเบือนความจริงเก่งชี้โพงให้ชาวเน็ตทัวร์ลงเพื่อนๆชอบด่าไมค์ว่าไม่ทันคนไม่ทันเกมไมค์ยอมมานานแล้วและมีความรับผิดชอบมาเสมอทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เจอลูกบ้างพร้อมทิ้งท้ายแซ่บมากว่าค่าใช้จ่ายหนักมากเลี้ยงกี่คนนะพูดและคนสนิทไมค์อีกหลายขั้นล่าสุดซาร่าได้ออกรายการโหนกระแสซาร่าเป็นคนภูเก็ตก่อนหน้านี้เธอพาลูกมาเรียนกรุงเทพก็เพราะอยากให้พ่อดูแลได้เจอกันบ่อยๆแต่ตอนนี้พาลูกย้ายกลับไปเรียนที่ภูเก็ตแล้วซาร่าเล่าที่คัดค้านคำร้องขออำนาจของไมค์ก็เพราะไม่เคยคุยกันเรื่องนี้มาก่อนมาพูดกันดีๆก็ได้ไม่ใช่อยู่ๆก็ส่งหมายศาลมาในส่วนของเรื่องการให้สิทธิ์ไมค์เรื่องลูกไมค์ทำงานที่จีนเป็นหลักเวลาจะทำอะไรก็ต้องรอให้เขาเซ็นยินยอมก่อนจะทำให้ชีวิตลูกมีปัญหาระบบชีวิตลูกจะรวนและยอมรับมาตลอดหกปีที่ผ่านมาไมค์ดูแลมาตลอดและดูแลทุกอย่างจริงแต่รายละเอียดเรื่องจำนวนเงินที่เป็นข่าวว่าปีละ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนั้นสูงกว่าความเป็นจริงเช่นค่าเทอมลูกไม่ใช่ แปดแสน ตามข่าวที่จริงปีแรก ห้าแสน ปีที่สอง หกแสน และปีที่สาม เจ็ดแสน ในเรื่องการขอลดคุณภาพเรื่องที่อยู่คือตอนแรกไมค์เสนอให้มาอยู่คอนโดที่กรุงเทพบอกว่าจะดูแลเองแต่วันหนึ่งกลับมาบอกว่าไม่ไหวแล้วจะล้มละลายแล้วจะให้ไปอยู่บ้านเช่าเดือนละ สี่พัน บาทห้องกว้าง ยี่สิบสอง ตารางเมตรจึงคิดว่าถ้าอย่างนั้นกลับไปอยู่บ้านที่ภูเก็ตดีกว่าให้ลูกได้มีที่วิ่งเล่น ส่วนเรื่องขอลดคุณภาพโรงเรียน ไมค์เสนอโรงเรียนที่ค่าเทอมปีละ หนึ่งแสนแทนโรงเรียนเดิม ซาร่าจึงคิดว่าถ้าไมค์ไม่สามารถทำคุณภาพชีวิตลูกให้เหมือนเดิมได้ เธอจะทำเอง จึงย้ายลูกไปเรียนที่ภูเก็ต ซึ่งค่าเทอมเท่ากับที่เดิม และเธอจ่ายเอง โดยตอนนี้เธอมีธุรกิจส่วนตัว และทำงานในวงการบันเทิงด้วย ซาร่าบอกว่าเธอไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตลูก สาม ปีนี้พ่อไหวอยู่ตรงนี้ สาม ปีนี้พ่อไม่ไหวไปอยู่ตรงนั้น ไม่มีความชัดเจนในชีวิต ไม่อยากให้ลูกย้ายโรงเรียนไปมาแล้วเกิดความสับสน เรื่องที่ไมค์บอกว่าไม่ได้เจอลูกมา หก เดือนแล้วไม่จริง เมื่อเดือนกรกฎาคม ไมค์ก็ลงรูปใน ไอ จี ว่าแต่งตัวกับสไปเดอร์แมนมาเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกที่คอนโด ซาร่ายอมรับว่ามีผู้ชายเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆ เธออยากมีครอบครัวใหม่ที่สมบูรณ์ แต่คนที่จะเข้ามาก็ต้องอยู่บนพื้นฐานความรู้สึกของแม็กซ์เวลล์ด้วย ส่วนภาพหลุดผู้หญิงตั้งท้อง ที่คนเข้าใจว่าเป็นซาร่านั้น ซาร่าบอกว่าเธอไม่มีอะไรต้องปิดบัง แต่เรื่องนี้จะมีผลต่อรูปคดี ถ้ามีอะไรที่ชัดเจนแล้วจะออกมาพูดความจริงทั้งหมด สุดท้ายนี้ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงเอยยังไง ก็รอติดตามชมได้กับ AREASCOOP สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ